oneD สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แล้วช่วงนี้จะอยู่กับน้องใหม่ดาวิกาด้วย
ด้วยอ่ะเล่าซิยังไง
อ่า คือหลายคนเนี่ยเห็นใหม่ติดตามน้องใหม่มาตลอด ก็ต้องยอมรับเนาะเป็นคนที่พรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมาย สวย แฟนก็หล่อ เงินก็มีคือครบแล้วอะแต่ว่า
ปังทุกอย่าง
ตอนนี้เธอกำลังทุ่มเทเพื่อบ้านหลังใหม่อยู่
พื้นที่เขาบอกประมาณ สี่ถึงห้า
เท่าไหร่
ไร่ประมาณหนึ่งสนามฟุตบอลก็คือว่าเนื้อที่บ้านของนางให้เขาเท่าๆกับเอ่อนั่นค่ะราชมังคลากีฬาสถาน
อ่า อุ้ย เหรอเธอจะจัดคอนเสิร์ตเหรอ
ไม่ใช่พื้นที่นะพื้นที่ดินนะไม่ใช่ตัวบ้านนะ
พื้นที่พื้นที่นะเออพื้นที่พื้นที่เออห้าไร่อ่ะเออ
เออก็คือยายแต่ถามว่าระดับใหม่ดาวิกาจะซื้อที่ห้าไร่มันแปลกไหมไม่แปลกนะเพราะจุดที่ตั้งเนี่ยไม่ได้อยู่สีลม
อืม อ้าวโอ้นั้นไม่มีทาง
ก็ออกไปทางนู้นอเงินวัชรพลสุขาภิบาลห้า
ครับ
ที่ดินก็ยังราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่แปลกที่เธอจะลงทุนกว้านซื้อที่ดินได้ผืนใหญ่ขนาดนั้น
อ่า อืมแต่ประเด็นคือตัวบ้านเนี่ยจะราคาเท่าไหร่นี่แว่วมาล่าสุดพี่บอยป้อมยามหน้าบ้าน
ยังไงคะ
สองล้านแล้ว
ฮะ
ป้อมรปภอ่ะ
ฮัลโหลหนูฮัลโหล
เฉพาะป้อมอ่ะ
ฮัลโหล
อ่าสอง
ฮัลโหลถ้าป้อมยามสองล้านฮัลโหลแล้วบ้านเท่าไหร่
<laughs> คาดกันว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน
เออฮัลโหลหนูแล้วป้อมยามสองล้านฮัลโหลคำถามต่อมาคือเออยังไงคะ
เออ เออ
ทำไมมันแพงคะ
<laughs> คุณผู้ชมฮะนั่นคือคำถามเราเหมือนกัน
มันคือหินอ่อนหินอ่อนจากจากอิตาลีหรือเปล่าคะ
ถูกนี่ไงอะไรคือเหตุผลที่น้องใหม่ยอมทุ่มทุนขวนขวายขนาดนี้ไปคุยกับน้องใหม่มาให้แล้วครับ
ยังไง
ใหม่แบบรู้สึกว่าอยากอยู่ในที่ที่มันกว้างแล้วก็มีพื้นที่สีเขียวเยอะๆ แล้วใหม่ไม่เคยเปลี่ยนบ้านมาเลยค่ะ เหมือนเราก็เก็บที่จะทำหลังเนี้ยเป็นของขวัญแล้วก็เป็นหลังที่เราจะอยู่ยาวอยู่กับคุณแม่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะทุ่ม budget ทุกอย่างที่มีลงกับบ้านหลังนี้ ก็เลยแบบซื้อไปเลยห้าไร่จะได้อยู่บ้านอย่างมีความสุข อยากให้เขาได้ออกกำลังกายได้ทำอะไรที่อยากทำได้ปลูกผักได้เลี้ยงสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้หมดเลย ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ไปคอมเมนต์ในดาวิกา Channel ได้นะคะ ถ้าอยากให้เปิดบ้าน
อ่าเห็นหรือยังทำไมต้องมีบ้านห้าไร่เอาไว้เลี้ยงหมาเอาไว้ปลูกผักเอาไว้ออกกำลังกาย
ไง เออ ครับ โอ้ครบเลย
จ้าก็ถ้าเกิดเงินเหลือเอาพระโตไปเลี้ยงอีกหนึ่งคน
ขอแพงกว่าป้อมยามนิดนึงพอ
เออ อยากไปดูบ้านนางเนาะ
อยากไปอยากไปวันหนึ่ง้อาจจะจัดเตะบอลก็ได้นะไม่แน่ห้าไร่
โอ ฮะ ฮะ ใหญ่มากใหญ่จริงๆ
ถูก